คุณรู้หรือไม่ว่ามีอนุภาคหนึ่งที่ถูกเรียกขานว่าอนุภาคพระเจ้า ซึ่งคือ Higgs Boson ซึ่งถูกค้นพบในปี 2012 การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ฟิสิกส์อย่างแท้จริง Higgs Boson เป็นส่วนหนึ่งของแบบจำลองมาตรฐานในฟิสิกส์อนุภาค ซึ่งบอกว่าอนุภาคทั้งหมดควรมวลเป็นศูนย์หากพลังงานสูง แต่ปริศนาคือทำไมบางอนุภาคถึงมีมวลในระดับพลังงานที่ต่ำกว่านั้น คำตอบก็คือ กลไกฮิกส์ที่ได้รับการเสนอโดยปีเตอร์ฮิกส์และคณะนักวิจัยในปี 1964 การยืนยันการมีอยู่ของ Higgs Boson ได้รับการค้นพบเมื่อการทดลองที่ LHC ในเซิร์นใกล้เจนีวา สามารถตรวจพบอนุภาคชนิดนี้ได้หลังการค้นหากว่าทศวรรษ ฟิสิกส์ได้รับการยืนยันว่าบทสรุปจากทฤษฎีที่ดูเหมือนอาจจะเป็นแค่ข้อสมมติกลับมีจริง แต่การค้นพบนี้ยังทำให้เกิดความท้าทายใหม่ว่า อะไรจะเป็นการค้นพบถัดไปที่จะพลิกโฉมหน้าฟิสิกส์อีกครั้ง